สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดสุขุสุคนเนาะ มาอัปเดตบ้านให้ FC ได้เบิ่งอีกแล้วเนาะ คืบหน้าหลายแล้วพี่น้อง พอแพงกะมารีวิวเนาะมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ชาวพรก็อัปเดตต่ออีกเนาะ ฮอดขันก่อพี่น้องเอ้ย ขันก่อ ใส่วงกบเนาะกำลังตั้งวงกบ โอ้ สร้าง สมว่าสร้างเฮ็ดจบเฮ็ดงามพี่น้องเอ้ย บอนก้อยอันน่ะ ก้อยปูนกะ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะ ยาย
สบายดีพี่น้อง มา
เสื้อตัวใด
มาเบิ่งหลาน
ก็บ่มักพี่น้องเอ้ย เสื้อนะบ่ได้อึดเสื้อนะพี่น้องเอ้ย หากบ่มัก มักแท้ๆตัวนี้นะ
สองโต
มักตัวมักนะสองตัว
โอ้ยห่มหลินเนาะ ห่มไปบ้านไปเมืองก็ว่าห่มมันดีเลย นุ่งลินธรรมชาตินี่ก็นุ่มไปนี่แล้ว พอให้มันขาดที่ได้แห้ง
มาส้มแต่เฮือนใหม่ เมื่อกี้มีคนโทรเข้าเนาะขอโทษขออภัย ก็เลยได้พักคลิปไปหน่อยหนึ่ง พี่สาวโทรมาเนาะ บล็อกกะ ยังหลายเติบพี่น้องเอ้ยคือสิพออยู่ดอกเนาะบล็อก บ่พอก็บ่ได้จังว่าเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง บัดก่อขึ้นแล้วเบิดจักสิเหลือเท่าใดหรือจักสิบ่พอเท่าใด
ครึ่งหนึงอยู่ห้องหนึ่ง
ตอนนี้กำลังตั้งวงกบ เหล็กนี่สะพรซื้อเองเนาะ ซื้อเหล็กเส้น กับตะปูกับลวด สะพรซื้อเอง แล้วก็ เพิ่นมาอัน เทคานทับเทิงเนาะ อัปเดตภาพรวมเนาะ ก็ได้ขึ้นมาส่ำนี้ก็สาวพรก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ดีใจจนบอกบ่ถูกเนาะ ตั้งแต่เกิดมาจนใหญ่ หากะสิมีมื้อนี้นำหมู่เนาะ สาวพรก็ดีใจพี่น้องเอ้ย แต่กี้อยู่แต่เฮือนอันปูผาก ผาไม้เหี้ยเนาะ เวลาฝนตกก็หุบผ้าห่มผ้าฮองอึกกระทึก บาดนี้คือสิบ่ได้หุบแล้วพี่น้องเอ้ย เวลาฝนตกกะ แต่ก่อนนั้นฝนตกฟ้าลมฟ้าลง พากันแล่นไปอยู่ส้นหม่องเดียวกันเนาะ จุ่มบ่อนเดียวกันพ่อแม่ เสียงลมอึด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 มาก็นอนกอดกันอยู่ นั่งปุ้มกอดกัน ลมก็สาดฝนเข้า เปียกเบิดเนาะ บาดนี้คือสิบ่ได้หุบ บ่ได้ไปนั่งก้อนกันแล้วพี่น้องเอ้ย สาวพรก็มีมื้อนี้แล้วก็ได้ส่ำนี้ก็ญ้อนผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังตั้งวงกบทางออกเฮือนครัวเนาะพี่น้อง กะสาวพรกะ อนาคตกะจะเกาะมอกทางหน้าออกมาเนาะ แล้วก็เกาะเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย สาวพรกะสิเฮ็ดเฮือนครัวอยู่เนาะ แต่ว่าตอนนี้กะเฮ็ดหลังใหญ่ก่อน เฮ็ดพอได้อยู่ก่อนเนาะ กะใช้เฮือนครัวเฮือนเก่าถ้า เซิมซ่าซอกมาหาได้เนาะ เซิมซ่าลูกใหญ่ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ สาวพรก็ยังสิเฮ็ดเฮือนครัวอีกอยู่เนาะ ถ้าว่ามีผู้สนับสนุนมาเรื่อยๆ ถ้าว่าสาวพรได้เงินจากยูทูบ สาวพรก็สิฮิบโฮมเอา แล้วก็ค่อยเก็บกำเอา แล้วก็ค่อยเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะ ส่วนเฮือนครัวก็ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยเข้ามาเรื่อยๆ ก็ก่อเฮือนครัวไปนำเนาะ แต่ถ้าว่าบ่มีก็สิโจะไว้ส่ำนี้เนาะ กะพู้นแหละ ซอกมาหาได้เองพู้นแหละเนาะ สาวพรจั่งสิเกาะเอา แต่ตอนนี้ก็มันได้เฮือนหลังใหญ่นี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วเนาะพี่น้อง ถือว่าพอใจแล้วก็ภูมิใจแล้วเนาะ เพิ่นซอยได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีเนาะ สาวพรก็บ่มีหยังตอบแทนเพิ่น ກໍມີແຕ່ຄຳອວຍພອນອວຍໄຊນີ້ເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນຕະຫຼອດໄປ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ອະນາຄົດກໍຍັງຊິເກາະຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ມື້ໃດເນາະ ຂໍແຕ່ໄດ້ເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ໄດ້ຊົນຝົນຊົນລົມ ຍາມຟ້າຍາມຝົນນີ້ ສາວພອນກໍພູມໃຈ ແລະກໍດີໃຈແຫຼະເນາະ. ລູກເຕົ້າໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິໄດ້ໄປຫາຕໍ່ຫາເຕີມເອົາ. ຕອນນີ້ລູກຍັງນ້ອຍ ຍັງໄປໃສບໍ່ໄດ້. ຖ້າສາວພອນບໍ່ຍາກນຳລູກນີ້ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານຮອດກຸງເທບແລ້ວປານນີ້. ອັນນີ້ຍາກເນາະ ບໍ່ມີຜູ້ເຮັດແລງເຮັດງາຍໃຫ້ກິນ ພໍ່ກັບແມ່ກໍເຖົ້າແລ້ວ. ເພິ່ນກໍພໍໄດ້ຕັ້ງແຕ່ໄລ່ເປັດໄລ່ໄກ່ ປາກເວົ້ານຳລູກນຳຫຼານຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ເພິ່ນໄປເຮັດວຽກໜັກງານໜາກໍເຮັດບໍ່ໄດ້. ສາວພອນດີໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອເຂົ້າມາໄດ້ຊ່ຳເຮືອນໃຫຍ່ນີ້ກໍຖືບຸນອັນໃຫຍ່ຫຼວງແລ້ວເນາະ. ຖ້າສາວພອນຫາເອງກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ແບບນີ້ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກຍາມໃດປີໃດໄດ້ກໍຄືຊິຊ້າເນາະ. ຈັກຍາມໃດປີໃດແລ້ວຈັ່ງຊິໄດ້ ຢ້ານລູກໃຫຍ່ຜູ້ບໍ່ຈັກ. ອັນນີ້ພັດເພິ່ນເຮັດໃຫ້ສ້າງໃຫ້ກະ ສາວພອນກໍດີໃຈແຮງ ເພາະວ່າຊິໄດ້ມີບ່ອນໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ຢູ່. ຄວາມຝັນກໍຄືຢາກມີເຮືອນງາມໆໃຫ້ພໍ່ແມ່ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແຕ່ມັນຫາບໍ່ໄດ້. ເກີດມາໃນຊີວິດໜຶ່ງກະ ສາວພອນກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ຢູ່ເຮືອນງາມໆເນາະ ໄດ້ຢູ່ແບບສະບາຍໆ ໄດ້ໃຊ້ນ້ຳໃຊ້ຟືນໃຊ້ໄຟ. ຖ້າວ່າໃນອະນາຄົດ ຖ້າວ່າມີເງິນ ສາວພອນກໍຈະເກາະເຮືອນຄົວອອກມາທາງດ້ານນີ້ເນາະ. ສາວພອນຈັ່ງປິດຕາຍທາງດ້ານຫຼັງເນາະ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ໜ້າຕ່າງ ເພາະວ່າມີແຜນວ່າຊິເກາະເຮືອນຄົວເນາະ. ພຸ້ນແຫຼະ ຊອກມາຫາໄດ້ພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ແຕ່ຕອນນີ້ນະ ເອົາຫຼັງໃຫຍ່ກ່ອນ ເກາະເຮືອນຄົວ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ເຮັດຫ້ອງນ້ຳກັບເຮືອນເນາະ ເຮັດຫ້ອງນ້ຳຕິດເຮືອນໃນອະນາຄົດເນາະ. ແຕ່ວ່າຄຸມື້ນີ້ກໍໃຊ້ຫ້ອງນ້ຳອັນນັ້ນໄປກ່ອນ.
สาวพรก็น่าจะเกาะออกมาทางด้านนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นทางด้านหลัง เกาะออกมาก็บ่หลายเนาะ ว่าจะเกาะออกมาจักประมาณสองห้อง สองห้องก็พอ ห้องครัว เพื่อเป็นเวียกเป็นงานก็พอว่ามีบ่อนนั่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน FC ถามเข้ามาว่าคือบ่มีห้องครัวเนาะ สาวพรก็จะเฮ็ดอยู่ แต่ว่าพู้นแหละ ซอกมาหาได้ ถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือเข้ามาก็อาจจะเฮ็ดเลยเนาะ ถ้าบ่มีก็สาวพรก็สิหาซอกเองพู้นแหละ อนาคตก็ยังบ่ฮู้ว่าสิไปหาหยังทางใดเนาะ ใจสาวพรก็อยากไปกรุงเทพฯ พู้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ติดอยู่ตรงที่ว่าบ่มีไผเบิ่งลูกเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะ เอื้อยน้องก็เขาก็เบิ่งอยู่ แต่เขาก็เบิ่งห่างๆ เนาะ เขาก็บ่ได้แม่นสิมาใกล้ชิดคือสาวพรเนาะ 4-5 มื้อหรือว่าเดือนหนึ่ง หรือว่า 2-3 ทิตย์ เขาก็ขึ้นมาจอบเทื่อหนึ่ง แต่เรื่องอยู่กับอยู่คา แลงงายแต่ละมื้อแต่ละเว็นมันก็สาวพรเองเนาะ เบิ่งเอื้อยน้องเขาก็เบิ่งคือกัน แต่ว่ามันก็บ่ส่ำผู้อยู่แหละเนาะ ผู้อยู่กับอยู่คาเนาะ มันก็จะหนักกว่าผู้ไป การกินการอยู่แต่ละคาบแต่ละมื้อแต่ละเว็น อันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ปัจจุบัน ใช้แบบนั้นไปก่อนเนาะ มันพอใช้พออยู่อยู่ แป๊บเดียวพี่น้อง ขึ้นมาเลย สองสามก้อนขึ้นมาเลย ช่างกะ ช่างธรรมะธัมโมเนาะ เพิ่นกะฟังธรรมะพี่น้อง ຂຶ້ນມາແລ້ວ ເກາະຂຶ້ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແປັບດຽວຂຶ້ນມາສາມກ້ອນແລ້ວເນາະ.
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ເອົ້າ
ในการใดแล ภิกษุย่อม
ກະເທີນບໍ່ຫຳ? ສາມກ້ອນກະສາມກ້ອນກະເທີນ.
ตั้งอยู่ไม่ได้ ซึ่งรสอร่อย ซึ่งโทษอันเศร้าสาย ซึ่งอุบายเป็นเครื่องพ้นไปแห่งผัสสะทั้งหลายหกประการ ภิกษุนี้ชื่อว่าย่อมรู้ชัดยิ่งกว่าสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดทีเดียว
ນີ້ກໍເປັນຫີນທີ່ເຫຼືອ ທີ່ເຫຼືອປີກ່ອນນັ້ນເນາະ ກໍຍັງເຫຼືອຢູ່ເປັນ ຢາກພໍລົດພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄິ່ງລົດເນາະ ເກືອບພໍລົດພຸ້ນແຫຼະໄປ ຖ້າສ່ວນເອົາເບິດນີ້ ເພາະວ່າຫີນສາວພອນສັ່ງມາຕັ້ງແຕ່ເຮັດຫ້ອງນ້ຳເນາະ ມັນເຫຼືອພີ່ນ້ອງ ບລັອກກໍເຫຼືອຢູ່ ແຕ່ກະບໍ່ຫຼາຍ ກໍເອົາໄປກໍ່ໃສ່ໃນຫວ່າງຄານເຮືອນ ຕອນເທຄານຕົວກ່ອນຫັ້ນເນາະ. ຊາຍກໍເຫຼືອ ຊາຍນະບໍ່ເຫຼືອ ເພາະວ່າຫຼານເອົາໄປໃຊ້ເນາະ. ອັນນີ້ກະ ສາວພອນກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກະມີແຕ່ຄຳອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ທຸກທ່ານຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນ FC ທີ່ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະ ຄອຍກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວພອນ ແລ້ວກະໃຫ້ກຳລັງໃຈມາຕະຫຼອດເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ກະລວມທັງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ຄອຍສະໜັບສະໜູນ ແລ້ວກະຊ່ອຍເຫຼືອເຂົ້າມາ. ສາວພອນກໍບໍ່ມີແນວຊິຕອບແທນເນາະ ໄດ້ແຕ່ຄຳອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ເພິ່ນຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ. ມາຮອດນີ້ສາວພອນກໍຊິຂໍເກັບພາບບັນຍາກາດໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວພອນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີ.